เอาละค่ะ บรรยากาศออก เออ ยังบ่แล้วอยู่บ่ <laughs> เราคือสร้างโดนแท้ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเตยเต้ยลำเพลินโชว์ Official นะคะ วันนี้เราสิไปไสกัน เราจะ ไปไร่นะคะ ไปช่วงแลงๆ เพราะว่าไปเบิ่งว่าสิไปอิหยังกัน บรรยากาศก็ <laughs> ทุลักทุเล ทุลักทุเล เออเออ เดี๋ยว แล้วก็ค่อยๆไปดอก รถสามล้อ โอ้โอ้จุก <laughs> มือตกหลุมแห้งหลาย นี่บรรยากาศนะคะ เอาเอา เอา แล้วแต่สิเฮ็ดไป มึงอ่อนเบรกมือขึ้นไป มันคือเหม็นเหม็นคิวคิว มันคือเหม็นเหม็นคิวคิว โอเค มันคิวเนาะ ทางไปให้ก็สิเป็นฟีลแบบ ป่ายางจักหน่อยนะคะ ใครแน่ถนนมันบ่ค่อยมีหลุมหลาย มีแต่ช่วงแรกๆออกจากบ้าน บรรยากาศ โอ้ ดีดีเด้อของเรา สิรอดบ่เนี่ย ว้า อีแซ่ เอาเป็นบ่เดี๋ยวนี้ เอ้ย ถึงแล้วนะคะบรรยากาศอยู่ไร่มาช่วงนี้ก็จะเขียวชอุ่มจักหน่อย อึ ก็สินอนแต่เว็นโอ้ว้ายบักดามโอ้โอ้เอาไปให้ร้าน ถอยถอย
มิมี่มาเห็นอายบะนี่
ชิมมี่ชิมมี่ เอาเขามาให้พ่อนะคะ หรือเรานอนอยู่ไห้
เดินทางมาก็จะรกนิดนึง
ไปเก็บผักนะคะ โอ้ยต้นลำไย ลำไย อุ๊ย บักนาบ พี่น้องคนนะ นี่มันพันในแก่ กำลังน้อยน้อย มันป้าบักนัด มันบ่มีคนมาถางหญ้า อืมต้นตะไคร้ พี่น้องป้าตะไคร้ ป้าตะไคร้แล้วค่ะนี่ พุ่นปลาบักตะกบกับผักหวานเออ รอบที่แล้วเฮามาหน้าแล้งๆเฮาก็เห็น แต่รอบนี้มาหน้าฝนมันก็เกิดขึ้นใหม่เขียวชอุ่มนะคะ
มันคือบ่เอาแนวมันหนีมันวะ มีดยังก็บ่ได้เอามีดมาตัดไง มันหักของมันได้อยู่
เหยียบต้นบักพริกแล้วเด้อ
ไหนล่ะ
บ่รู้
มีแต่ต้นหญ้า หมี ห่าวหลาย
ต้นบักเขีย เบิ่งป่าบักถั่ว ห่างบักถั่ว เบิดแล้ว
ใช่ตัวตายเลย
ผักไห่ผักไห่ไปลวกกินกับแจ่วแซ่บแซ่บเด้อค่ะนี่ กับแจ่วกับป่นผักไห่ สาวพิมพ์เก็บผักให้
เหี้ยกูลาวหากเลยค่ะ
โอ้ย จะแม่นญาติบ่ได้ผู้บ่าวบ้านไกล ลาวไปฮอดฮากเอาโลด
ใช่ได้ได้ สุดท้ายได้อยู่ประมาณห้าโลนี่แหละ
วันนั้นก็ยังดีจ่อๆอยู่
กูก็พออยู่
<laughs> ย้านแต่บ่ได้ผู้บ่าวบ้านไกล
กูเคยเก็บผักบุ้งยาวคาวาแต่สุดท้ายกูก็ได้มาอยู่ห้าโลคือเก่า กูบ่เข้าใจคำโบราณเนี่ย
มี น้องเก็บเห็นเหียนแม่งได้ตั้งแปดสิบโลค่ะ
เอออีพิมเก็บใกล้ๆได้บักไก่โอ้
เอามันมันเป็น มันอาจจะเป็นกฎย้อนกลับก็ได้ สะท้อนกลับจั่งซี้
ยังเก็บยาวๆเลย
สงสัยเขาให้ผิดคนว่ะ เรียกว่าเขาอธิษฐานผิดอันแน่นอนเลยเนาะ
เป็นไปได้
สงสัยเพิ่นคิดว่าเขา สงสัยคิดว่ามึงเป็นใหญ่เย็นมึงอะพี่
อืม
เอาแล้วเฮ็ดอ้อมมาหยังนี่ อ้อมไก่บ่
มะขามแปรก็นี่ไง
คุณพี่น้องต้นผักหวานข้างใน
แม่มาเถอะ
อันนี้เป็นป่าผักหวานเบิดเด้อนี่ค่ะ แต่ว่าเราปลูกต้นตะโกเป็นโฮมมันซื่อๆเป็นผักหวานป่า
ประหยัดอีก
เอาไปลวกกิน ภารกิจเย็นนี้เสร็จสิ้นแล้ว ปูได้ตั้งบักหลายหนึง ลวกกินนี่บ่พอเครื่องท้องไอ้พิมพ์ ไปอีก
บ่กินได้เลยขม บ่แซ่บ
จะขมอยู่ไส
มันขมนะผักอันนี้น่ะ
บ่แม่นผัก
มันไม่ใช่ผักอัน
บ่แม่นผักวิตามินเด้อเอ้ย
เออ
อันนี้มันผักอันให้เด้
ผักไส้
ขม
เรียกผักไส้
ผักไส้ผักไห้
ผักไร่ผักไร่ ผักมะระขี้นกอ่ะ
นั่นล่ะมันขม
แล้วนะคะ
ไปเถอะค่ะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาไม้ถ่ายรูปว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายมีมี่